ร้านสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเธอหทัยราษฎร์ผมบอกเลยว่าวันนี้สาวๆแน่นมากวันนี้ผมมีงบไม่อั้นนะเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยปกติเราไม่แจกนะยังไงเดี๋ยวไปรอดูน้องๆกันว่าจะมีใครที่ได้เงินจากเราบ้างไปรอดูกันอ่ะ เต็งว่างไหม
เขากำลังถ่ายค่ะ
ว่างไหม
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
โอ้โหไม่ว่างไม่ว่างใช่ไหมไป
ทำท่าเหมือนเล่น
เดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปเพราะน้องไม่ว่างแล้วตอนแรกเรามีงบอยู่เหลืออยู่ประมาณ
ท่าเหมือนเล่น
5,000 แต่น้องไม่ว่างเราไปหาคนที่ว่างดีกว่า
ขอยืมก่อนขอยืม
ต้องขอโทษด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมโหไม่ว่างคือเอาจริงนะเสียใจน่าเสียใจแทนน้องเขาน่าเสียดายมากเพราะงบเรามีอยู่แต่ว่าน้องไม่ว่างเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีท่านต่อไปดีกว่าไป ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเราไม่ว่างใช่ไหมไม่ว่างเดี๋ยวไปเจอคนต่อไปไปเร็ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
ว่างรู้เรื่องแล้วจอดเลย มา อันนี้คือถือว่าน้องโชคดีนะเพราะน้องว่างซึ่งวันนี้งบมันมีเหลืออยู่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท อยากจะมาแจกให้หมดภายในวันนี้
ได้ค่ะหนูว่างทั้งคืนเลยค่ะ
แต่วันนี้ โอ้ ยแจกเลย ยังไม่ได้ถามนะแต่คือคำตอบโดนใจอ่ะก็ต้องแจกแบบวะคอนเซปต์เราคือคำตอบโดนใจคือแจกใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะมาถามคำถามถ้าเกิดโดนใจพี่หรือโดนใจทีมงานอ่ะพี่แจกเลยนั่นตัวอะไรฮะ
ได้ค่ะ น้องเลมอนค่ะ
กินได้ไหม
กินได้ค่ะเลมอนที่ไม่ใช่มะนาวนะคะ
สัดส่วนฮะ
35 25 36ค่ะ
หัวนมยังชมพูอยู่ไหม
นิดนึงค่ะ
ถ้าบอกชมพูเมื่อกี้
อมนิดนึง
เสียดายไหมเพราะถ้าบอกชมพูเนี่ยเราแจกแล้วเพราะว่าเรากำลังตามหาน้องๆที่หัวนมชมพูอยู่ไอ้ตรงไหนที่ทำให้เรามีอารมณ์
ที่คอค่ะแล้วก็หลังคอ
ที่คอหลังคออันไหนมีอารมณ์กว่ากัน
ข้างหลังค่ะ
จับสีหน้าน้องเลยว่าถ้ากูโดนหลังคอน้องเนี่ยน้องจะมีอาการไง จริงๆไม่ชินนะกับอะไรเงี้ยแต่คือต้องทำ อุ้ย
เฮ้ย
น้องตัวหอมมาก สีหน้าน้องเป็นไงผ่านไหม อันนี้ไม่ได้ให้เพราะสีหน้าน้องผ่านนะให้เพราะว่าตัวน้องหอมแจก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพวกเราแจกอยู่แล้วจริงๆบางทีคำตอบไม่ได้ตรงกับคำถามนะแต่เราก็แจกเมากับไม่เมาเนี่ยอันไหนมันกว่ากันเวลามีเซ็กเพราะอะไร
เมาค่ะ เพราะว่าหนูชอบเมาด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ตอนเมา ส่วนมากค่ะแต่ไม่เมาก็มีอารมณ์ได้ค่ะ
แล้วเวลาเมาเนี่ยเราหรือว่าผู้ชายเริ่มก่อน
ถ้าหนูเมาหนูเริ่มก่อนเลยค่ะ
เริ่มจากส่วนไหนของผู้ชายก่อน
จุบที่ปากก่อนเลยค่ะ
แล้วลงมา
ลงมาที่คอค่ะ
แล้วอมไหมเอาแจกเลยแจกเลยเพราะชอบเป็น
อมค่ะ อมค่ะแตกคาปากอยู่แล้วค่ะ
โอ้ ยแจกอีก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 ไม่ไหวเลย
พูดแล้วเสียวเลย
คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบให้อมไงแล้วน้องบอกว่าอมแล้วก็แจกใช่ไหมแต่น้องบอกว่าให้แตกคาปากโดนใจแจกอีกคือถ้าเกิดว่าผมแจกเกินทีมงานช่วยสะกิดด้วยนะฮะว่าเฮ้ยวามึงเกินไปแล้วแจกนะฮะผมเดี๋ยวคนต่อไปจะไม่มีให้นะผมสถานที่ที่มีเซ็กเนี่ยที่แปลกที่สุดของเราที่ไหน
ที่แปลกที่สุดเหรอคะ
ที่แปลกที่เราคิดว่าแปลกเลย
สำหรับหนูในรถค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มเช้าแล้วค่ะแปลกสุดแล้วแล้วเฟรมมันใสมากเลยค่ะสำหรับหนูว่ามันตื่นเต้นมาก
เวลามีเซ็กเนี่ยสตาร์ทรถไหม
สตาร์ทค่ะ
แล้วมีเซ็กเบาะหน้าหรือเบาะหลัง
เบาะหลังค่ะ
เสร็จทุกครั้งไหม
เสร็จทุกครั้งนะคะ
คำถามนี้ยังคำตอบยัง คลุมเครือเกินไป คุณยังคลุมเครือไปยังไม่โดนเท่าไหร่
ยังไม่โดน
คำถามนี้ดีกว่าขนาดที่เราชอบเลยขนาดที่แบบเวลาแบบโดนสอดใส่เนี่ยขนาดเท่าไหร่
54ค่ะ
54อ่ะแจกเลย
กำลังดีค่ะ
แจกพี่แจกเลย54แจกเลย
ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีค่ะ
ปกติเนี่ยเรามีชุดชั้นในเนี่ยเยอะไหม
เยอะค่ะ
สีที่เราโปรดปรานที่สุดเวลาใส่เวลามีเซ็กเนี่ยใส่สีอะไร
ชอบแปะจุกค่ะ ชอบแปะจุกเป็นเพชรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพชร
ใช่ค่ะ
เวลามีเซ็กใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ชายชอบ
แล้วเกงในอ่ะ
เป็นจีสติงค่ะ
จีสติงสี
สีดำลูกไม้ค่ะ
โอ้ดำลูกไม้เป็น
ผู้ชายชอบมาก
มันเป็นสีดำที่ลูกไม้แล้วคือแบบโปรดปรานอยู่แล้วไงคือชอบไงคือแจก คือพี่แจกอยู่แล้วสีดำลูกไม้คือพี่แจกเรา
พี่เคยเจอแบบแปะจุกเพชรไหมแปะจุกเพชร
แปะจุกเพชร
เคยเจอหรือเปล่า
ยังไม่เคยเจอสำหรับใครที่ดูเทปนี้นะถ้าอยากเห็นนะ ร้านเธอหทัยราษฎร์มาเจอน้องๆได้เลยได้ตัวตาให้น้องฝากร้านด้วยฮะ
มาหาพวกเราได้นะคะร้านเธอหทัยราษฎร์นะคะ อยู่หทัยราษฎร์31
ดื่มอะไรที่นี่
ดื่ม PR ดื่มมา120นะคะสตาร์ทชั่วโมงละ5ดื่มนะคะ
ถูกมากนะจริงๆชั่วโมงละ5 ดื่มมั้งเหรอถูกมาก
ใช่ค่ะชั่วโมงละ5ดื่ม
แล้วถ้าเกิดคนที่ดูเทปนี้ไปอ่ะอยากมาหาเราได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันเลยค่ะหนูทำประจำอยู่ที่ร้านเธอนะคะ
งั้นก็ฝากน้องมาด้วยนะฮะผมใครที่ดูเทปนี้ไปอยากมาเจอน้องเขามาได้เลยแต่ว่าแนะนำว่าให้ inbox มาจองเลยว่าเพราะว่าน้องคิวแน่นมาก ไม่งั้นอ่ะอาจจะพลาดได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับผม คัดดิคัดดิคัดดิ